อย่าคิดว่าบ้านคือที่ปลอดภัยที่สุด เพราะในคดีเหล่านี้ศัตรูอาจไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ซ่อนอยู่ในบ้านของคุณมาตลอด โดยที่คุณไม่รู้เลยแม้แต่น้อย เรื่องต่อไปนี้คือคดีที่เกิดขึ้นทั่วโลก และทั้งหมดเกี่ยวกับการที่มีคนแอบอยู่ในบ้านโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณเคยมีความรู้สึกแปลกไหม เหมือนของในบ้านเคลื่อนย้ายได้เอง เหมือนมีใครกำลังจ้องมองคุณอยู่จากมุมมืด หญิงชราญี่ปุ่นคลานออกจากตู้บนหลังตู้เย็น ชายญี่ปุ่นคนหนึ่งรู้สึกว่าของในตู้เย็นหายบ่อยครั้ง และของใช้ย้ายที่ได้เอง เขาจึงติดตั้งกล้องวงจรปิดในบ้าน สิ่งที่เขาเห็นในกล้องกลับทำให้เขาแทบช็อก หญิงชราแปลกหน้าคลานออกจากตู้เก็บของออกมากินอาหารใช้ห้องน้ำแล้วกลับไปซ่อนตัวเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเอง เมื่อตำรวจมาตรวจพวกเขาพบผ้าห่มขวดน้ำของใช้ส่วนตัวที่ถูกจัดเรียงไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย หญิงคนนั้นแอบอาศัยอยู่ในบ้านมาแล้วเกือบ1 ปี และไม่มีใครรู้เลยว่าเธออยู่ที่นั่น คดีต่อมา Spider-Man of Denver ปี 1941 เมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด ชายชราชื่อปีเตอร์อาศัยอยู่ตามลำพัง จู่ๆเขาได้กลายเป็นศพถูกตีเสียชีวิตในบ้านของตัวเอง แต่เมื่อตำรวจมาตรวจกลับไม่เจอว่าใครเป็นคนทำ จนกระทั่ง 9 เดือนต่อมา เพื่อนบ้านได้ยินเสียงจากฝ้าเพดาน ตำรวจได้ไปตรวจสอบอีกครั้ง แล้วพบกับชายคนหนึ่งคลานอยู่ในช่องแคบๆ เล็กๆ บนหลังคา เขาชื่อทีโอเดอร์ เอ็ดเวิร์ด โคนิส คนไร้บ้านแอบอยู่ในบ้านนี้เกือบปี แอบกินอาหารตอนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ แต่เขากลับเผลอฆ่าเจ้าของบ้าน เพราะถูกเจอตัวและกลัวถูกจับคนทั้งเมืองเรียกเขาว่าสไปเดอร์แมนฆาตกรแห่งเดนเวอร์ คดีต่อมา ดาราดัง พาเมราในปี 2001 เธอได้ตื่นขึ้นมาพบกับผู้หญิงแปลกหน้าที่อยู่ในบ้านของเธอใส่เสื้อผ้าของเธอและว่ายน้ำในสระที่อยู่ในบ้านของเธอ รวมกับกินอาหารในครัวและนอนในห้องรับแขกริมสระตำรวจจับได้ว่าเธอเขียนจดหมายถึงพาเมล่าหลายฉบับ และอ้างว่าเธอควรอยู่ในวงการแทนที่พาเมล่าและแน่นอนว่าเธอถูกตำรวจจับกุม เรื่องนี้กลายเป็นคดีหลอนระดับฮอลลีวูด คดีต่อมา แฟนเก่าอยู่ใต้บันไดปี 2012 หญิงชื่อเทซี่ จากรัฐเซาท์แคโรไลนาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ จากการตอกตะปูเสียงฝีเท้าบนเพดานจนลูกชายได้ตัดสินใจค้นบ้าน แล้วเขาก็ได้พบบางอย่างอยู่ใต้บันได สิ่งที่พบทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก เขาเจอแฟนเก่าของแม่ที่เธอเลิกลาไปหลายปีแล้ว เขาซ่อนอยู่ในช่องใต้บันได พร้อมเสื้อผ้าถุงขยะและรูที่ถูกเจาะเพื่อส่องเข้าไปในห้องนอนของแม่ เรื่องนี้ฟังแล้วรู้สึกหลอนคูณ10ครอบครัวหนึ่งได้ย้ายเข้าบ้านใหม่แม่กับลูกสาวสองคนใช้ชีวิตอย่างตามปกติ จนคืนหนึ่งพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงเคาะผนังและของใช้ในบ้านถูกย้ายได้เอง แม่คิดว่าลูกๆของพวกเขาคงเล่นกันเอง แต่คืนหนึ่งลูกสาวได้กรีดร้องเพราะเจอข้อความบนกระจกในห้องน้ำที่เขียนว่าฉันจะฆ่าพวกเธอตำรวจมาสำรวจแต่ไม่พบใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้ยินเสียงมาจากห้องใต้หลังคาพอตำรวจได้เปิดฝ้าขึ้นไปกลับพบเด็กชายวัยรุ่นคนหนึ่ง แอบอยู่ในนั้นพร้อมอาวุธและได้บอกกับตำรวจว่าดูพวกเธอทุกคืนผ่านผนังชายคนนั้นชื่อแดเนียลเขาแอบอยู่ในบ้านหลายสัปดาห์และกินอาหารในตู้ มองลอดช่องผนังได้เขียนข้อความขู่ก่อนจะวางแผนทำลายทั้งครอบครัว นี่คือเหตุการณ์จริงในปี 1886 รัฐแมสซาชูเซตส์แดเนียลต่อมาได้ก่อคดีฆาตกรรมจริง ๆ และถูกจับกุมและถูกจำคุกตลอดชีวิต ทุกคนคิดยังไงกับคดีเหล่านี้ อย่าคิดว่าบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะในคดีเหล่านี้ศัตรูอาจไม่ได้อยู่นอกบ้าน แต่กลับซ่อนอยู่ในบ้านของคุณมาตลอด หากคุณชอบเรื่องจริงแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดแจ้งเตือน แล้วเราจะพาคุณไปเจอกับความลับในมุมมืดของบ้านที่มีอีกมากมาย